เบคอนครับ โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาชิม ลูกชิ้นร้านหนึ่งนะครับผมที่อยู่ตรงตลาดสดดอนทองนะครับผม ชื่อลูกชิ้นทอดดอนทองนะครับผม นี่ครับเป็นร้านนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการขายตอนนี้นะครับผม ร้านนี้เป็นร้านชื่อดังในย่านดอนทองนะครับผมเพราะว่าร้านนี้น้ำจิ้มรสเด็ดมากนะครับ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
อันนี้ชื่อชื่อร้านอะไรนะครับผม
ลูกชิ้นทอดดอนทองครับ
ครับผมขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อประมาณเก้าโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งอะครับ
อ๋อครับผม อ่ามีลูกชิ้นอะไรบ้างครับผมนะครับที่ร้านมี
อ่า
เห็นมีหลายชนิดเลยครับผม
เยอะจัดนะครับ อธิบายยากครับเยอะมากเลย
ครับผมอืมก็หลายชนิดนะครับ
นะ
หลักๆขายไม้เท่าไหร่ครับ
เอ่อหลักๆห้าบาทครับ
มีห้าบาทสิบบาทนี้มีไหม
แพงสุดก็มียี่สิบ
อ๋อครับผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบ
แล้วก็สิบบาท ส่วนมากห้าบาทจะเยอะหน่อย
ครับผม ครับอ๋อ อันนี้เป็นลูกชิ้นทอดอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับทอดอย่างเดียวครับ แล้วก็มีเกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอดนะครับผม
แล้วก็มีขายส่งน้ำจิ้มครับพวกน้ำจิ้มลูกชิ้น
อ๋อครับ
เป็นขวดเล็กยี่สิบบาท ถ้าเป็นขวดใหญ่สี่สิบครับ
อืม ครับขายส่งใช่ไหมครับจิ้ม
ถ้าเป็นโลอ๋อมีโลครับโลโลละแปดสิบ
อ๋อมีแบบเป็นโลด้วยอ่า
อ่ามีเขามีลูกค้าเอ่อรับไปขายลูกชิ้นทอดเหมือนกันนะครับ
อืม มีส่งแบบออนไลน์ไหมครับงี้
ไม่ครับไม่ได้ทำเพราะส่งแค่ขาย
ขายหน้าร้าน
ขายแค่ในแปดริ้วครับ
ขายหน้าร้านอย่างเดียวครับผม
ครับ ต่างจังหวัดจะไม่ได้ส่งครับ
อ๋อครับผม
เพราะอยากให้ของอร่อยอยู่ในแปดริ้วครับ
ครับครับอืม อ่าลูกชิ้นอันไหนขายดีสุดครับเนี่ย
อะไรขายที่สุด ฮะ มันก็เป็นพวกเบคอนปลาภูเก็ต
เบ เบคอน เบคอนบาร์บีคิว
เบคอนเอาเป็นแค่พวกตัวนี้ครับเพราะเรายังขายอยู่ไม้ละยี่สิบ
อ๋อครับ
แล้วก็มีปลาภูเก็ตอย่างดีไม้ละยี่สิบ
อ๋อ
ก็มีแถบนี้จะเป็นไม้ละห้าบาท
ครับผมอ๋อแถบแถบหลังมาแล้วห้าบาทหมดเลย
เกี๊ยวไข่ก็ยังคงขายสิบบาท
ครับ
ขายสิบบาท
อ๋อโอเคครับผมขายกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
อร่อย เก้าโมงครึ่งครับถึงทุ่มครึ่ง
ครับ
จะหยุดทุกวันเสาร์ครับ
ครับผม อ๋ออยู่ทุกวันเสาร์นะครับ
อ่าวันเสาร์มีตลาด
ร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วครับผม
ยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปีนะครับผมอ๋อขายลูกชิ้นอย่างเดียวยี่สิบปีเลยนะครับ นี่อุปกรณ์ในการทอดนะครับผมเป็นหม้อสแตนเลสนะครับผม ดูสะอาดตานะครับผมน่ารับประทานนะครับ นี่ตลาดสดดอนทองครับผมก็เห็นว่ามีผู้คนมาจับจ่ายซื้อของตลอดนะครับผม ร้านก็จะอยู่บริเวณหัวมุมนะครับนะครับ
หลังเซเว่นครับอยู่หลัง
ครับหลังเซเว่นดอนทองนะครับเดินมาเจอลูกชิ้นร้านแรกนะครับผม อันนี้ลูกชิ้นเติมตลอดเลยใช่ไหมครับ
ก็มีเติมตลอดครับ
วันหนึ่งนี่นับไหมครับขายได้ประมาณเท่าไหร่กี่ไม้ครับ
ไม่เคยนับนะ
ไม่เคยนับเนาะ
ประมาณห้าสิบโล
อ๋อห้าหกสิบโลน่าน่าจะถึงพันไม้อยู่เนาะ
ต่อวัน ประมาณ
ครับผม ยอดขายต่อวันนะครับผมประมาณพันไม้ครับประมาณห้าหกสิบโลนะครับ สอบถามลูกค้านิดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่พี่มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
ซื้อประจำเลยครับร้านนี้ครับ
ประจำครับผมร้านนี้เป็นไงครับรสชาติ
ร้านนี้รสชาติอร่อยน้ำจิ้มอร่อยครับ
ครับผมโอ้โหครับผมอันนี้เด็ดที่น้ำจิ้มเนาะ
เด็ดน้ำจิ้มเลยครับ
ครับผมวันนี้ซื้อกี่ไม้ครับเนี่ย
นี่ก็ซื้อ ประมาณหกไม้ครับไปฝากฝากลูกด้วยครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับครับผม นี่ครับลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสายครับผมตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว จ้ะ นี่ครับผมนี่ลองสั่งมาทานนะครับผมนี่เป็นเบคอนนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นนะครับผมนี่นี่ครับเป็นลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะครับผมเดี๋ยวจะทดลองนะครับผม อืมครับ โอเคครับผมก็มีหลายคนนะครับผมบอกร้านนี้อร่อยนะครับก็ถือว่าอร่อยจริงครับผมไม่ได้แกล้งยอแกล้งอำครับรสชาติโอเคนะครับอันนี้เป็นเอ็นหมูอืม อืม เบคอนครับ อืม โอเคครับผม
ก็สวัสดีครับร้านลูกชิ้นทอดดอนทองอยู่ตรงตลาดสดดอนทองนะครับอยู่ร้านอยู่หลังเซเว่นดอนทองนะครับอยากให้มาลองชิมน้ำจิ้มร้านนี้ก่อนนะครับ